อืม สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุขคนสมอกสบอนสบายดี อันก่อนอยากแจ้งเลยพี่น้องอันนี้ก่อนอยากแจ้งแล้ว
ห้าโมงแล้วบ่
แม่น สุขสุขคนมันนี่อยู่กันสามคนได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องยังนอนอยู่
ผู้สาวผู้สาวก็โสดเด้อมาเด้อผู้บ่าว ยังนอนอยู่ว่าซั่น
ยังเย็นอยู่เนาะ
มันเย็นมันเย็น
สบายดีพี่น้อง
พามันใหญ่อ้อนมาอันอัน คุยผู้บ่าวแพทย์หลายมื้อเลยได้นี่
พ่อใหญ่เราเห็นเราสิว่าโอ้ยบ่ให้ไปเด้อบัดนี้
ว้าย นี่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 เมื่อคืนนี่ก็พาเพิ่นไปเลาะลอยแถวข้าง เบื้องนั่นนะมีแต่ผู้บ่าว ผู้บ่าวรุ่นสองหลาย แถวนี้ก็ได้
หลายก็บางเทื่อก็พกเมียมานำบ่เอาแล้ว
<laughs>
ยากเมียก็หมอง
อืมเมียก็อยู่คนละหม่องไม่อ่อนว่ะ
บ่บ่ได้แล้วจังนั้นมายุมหัวมันสิตายเลย
ยุ่งไปแล้วเฮ้ย
อันว่าอันพ่ออันเบิ้นสิมาผัด พ่อเบิ้นก็บ่มา หนาวแฮง เมื่ออันบ้านน่ะผัดบ่ได้มาซะผัวเพิ่นก็
แม่เฒ่าบ่ให้มา
เออ
มันเด้อ
มันเลิกมันเย็น
มันเดึกนะ
เนาะมาแต่รถว่า
สาวบ่ให้มาพากันนอนกันสามคนเมื่อคืนคันแน่เมื่อคืนนี่ได้ได้นอนไปแน่ได้ฮ้อนฮ้อนหัวผู้เมื่อมาน่ะเฮานอนตุ้มผ้ากลมหัวเนาะ มันแจ้งไฟมันนอนบ่หลับ กลมหัวผู้เมื่อมาเหือแตกเหือแตกโอ้ยฮ้อนฮ้อนไม่อ้อนว่ะ
อันนี้พัดลมบ่เป่า
โอ้
เปิดมันก็เย็นอยู่จ้อยไป
อืม มื้ออื่น มื้ออื่นก็เมื่อแล้วเฮาก็ มื้ออื่นก็มื้อมื้ออื่นก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นได้นี่ มื้อฮื้อก็บุญบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
พอดีเลยซิมน้ำข้าวปุ้นเลย
อือพอดีซิมน้ำข้าวปุ้นว่าซั่น ฉันน่ะกินได้บ่มันเผ็ด
อืม
พระเจ้ายังบ่ได้ให้กินเผ็ด ปลาแดก
อืม
ยังบ่ให้กิน
กิน
อืมยังบ่ให้กินปลาแดกดอกบาด ยังอันนี้
วานนี้ผัวซื้อตำบักหุ่งมา ปิ้งไก่มานั่งกินอันนี้แหละมาเฮ้ยมากินนำกัน
อืม
โอ้ยว่า ธรรมชาติ เมียบ่ไปกินนำ
เจอมาตอนเพลก็ยังว่าแม่เฒ่าก็ยังว่าบ่ซื้อมาเผื่อเด้อว่ะสิมากินเฮือน
มา
เมื่อบัด เพื่อนรถก็บ่กล้าแล่นไวเด้รถบ่มีเบรก ค่อยแล่นเมื่อชั่วโมงกว่าจังได้ฮอด
เดี๋ยวเมื่อให้เพิ่นเปลี่ยนแบบ
อืม ไไปเนื่องว่าไปเข้าตลาดก่อนว่าซั่น เข้าตลาดบัด จักไปทางใดสองซุเพิ่นน่ะสองผัวเมียซุเพิ่นน่ะ ไปหาในตลาดก็บ่เห็นห่วยเมื่อแล้วว่าว่าเมื่อป้าแล้วบ่ อัน มันออกไปก็ขี่รถนำหลังก็บ่เห็น คอยแล่นท่าซุเพิ่นว่ะจนฮอดยังบ่เห็น
เขาเจ้าขี่รถซ้า
อืมโอเคไว้ แล้วอย่างมันออกตลาด
ว่าย้านเพิ่นออกแต่ตลาดข่อยเมื่อก่อนกะว่ะ
เนี่ยรถไปจอดในไสสะบ่ได้จอดใกล้กันบ่
เพิ่นจอดก่อนเพิ่นไปฮอดก่อนเฮา
อืม
ทางพ่อเมียเพิ่นน่ะเฮาน่ะคอยแล่นหยังวะ มันทางสามแยกมันรถหลายเนาะไผสิหาแล่นไว คันสิคันบัดสิจอดก็เอาเกิบถูตาตาตาบ่ <laughs> ย้านแล้วเว้ยทาง มันทางมันดำ เอาตีนลงแล้วคอยถูไปแหล้ว รถเพิ่นบ่มีเบรกรถเจหกเมื่อนั่นแหล้วสิบอกเพิ่นอยู่ว่าถ่ายเบรกแหน่เด้อสิว่า บัดย้านเจ้าของลงบัดขี่ไวหั้นแหละ เจ้าของลงขี่ไวแล้วบัดไปเบรก มักสไลเดอร์ก็มาตั้งแต่คืนเมื่อวาน
อืม
เมื่อวานคุยรถขายเครื่องแดงเขาคันหนึ่งว่า
อืมมีแต่ได้รถ อันคนขายเครื่องสองคัน
ยังไปนำโนนลูกยังในสวน
วงดนตรีหรือวงหยังเดี๋ยวนี้
บ่มีดอกคันมีก็วงปะใหญ่หั้นแหละ
ไปยัง
อืม
ว่าสิไปหย่องจักบาทนี่
ว่าโต <laughs> สิไปหยองจักบาทว่าซั่นยังอันนั้นใส่อันนั้น
ไปยัง
<laughs> ยังใส่อันสโลมยังสิไปหยองจักบาท
ห้อยผัวก็มี
มาบ่
สิเมื่อ เมื่อแต่เช้าแล้วก็หนาวแล้วบาดนี่อันอันอันพอดีแสงแดดแจ้งออกมาจากมือเฮากะ
อืม
ให้พ่อเบิ้นอันมาพู้นแหละมันจักสิได้รถ
อืม
เฮาก็เอาอย่าว่าเอารถเบรกบ่มีไม้ก็สิคอยแล่นเมื่อยเลย
คือเก่าหั้นแหละ
<laughs> โทรศัพท์ไปดัง
โทรหายายหก
อืม
บอกแล้วว่าโทรมา โหล
โอ้ยมันยังเช้าอยู่
ปลุกแล้วบ่ลูกเขยน่ะ
อือ
อืม
นอนซะก่อนแหน่
หิวข้าวแล้วไวๆ หิวข้าวแล้วพาบอกมาไวๆ
อืม
ห้อยเรื่องของเจ้าดอกข้าวนึ่ง
เขามา โอ้ยบ่ได้กินดอกสักเขามาก็มานะ
เขาฮักกะมาว่าซั่นเจ๊หกมันสิแจ้งนะเขาฮักกะมา
เพิ่นก็สิมาเบิ่งแล้วเวียกหั้นแหละ
อืม แม่น
คนบางคนเป็นประสาทฉัน
โอ้ย ประสาทบ่ประสาทแล้ว แต่ยังว่า อันซื้อข้าวมาน่ะ มากินแล้วแหละสิอันนี้สิเอาไว้ให้หลานเขยกับซี้นแห้ง แล้วสิไปเข้าห้องน้ำมามาบัดบ่ทันได้เข้าห้องน้ำบัดเขาเจ้าบัดโทรนำบัด เป้อเป้อเซอมาโลดลืมหดถุงข้าวโง่ไปสิไปเอาถุงข้าวบัดถุงข้าวบัดจักเขาเจ้าผู้น่ะกินจักเอาไปทางใดบาดนี้
ว้ายเขาเจ้าก็สิว่าเราบ่มาเอาแล้วนี่ เอาเมื่อได้นี่
บ่เขาเจ้าก็ยังบ่ได้เมือเดะ บัดออกไปบัดออกไปบัดเห็นเขาเจ้า อันกินข้าวอยู่ก็เลยบ่หาญถาม
ว้ายเจ้าก็สิว่าไปถามเป็นบ้า
<laughs> ก็เลยโอ้ยย้านเขาเจ้ากินแล้วแหละว่ะ ตาละเลือดเบิ่งอันอัน อันแนวกินน่ะ ก็คือคือของตัวเองอยู่ก็เลยบ่ปาก <laughs> ของตำบักหุ่งเด้ เออตำบักหุ่งกับอันปิ้งซี้นแห้ง
เขาเจ้าก็สิบ่มีหั้นแหละ
อ่าแล้วก็เลยโอ้ว่าของกูแน่ๆเลยเขาเจ้ากินนี่ว่ะก็เลยอย่าซะก็เลยบ่ปากเลย มัน ความอันอันประสาทจักซั่นได้แล้วโง่มาสิไปเอาแท้ๆเพิ่นว่ามาเพิ่นบ่ไปลืมนี่แหละ มันอัน กลับมาโทรแล้วเพิ่นลืมซะ
กลับมามานั่งเฉยบ่
เออเออ
บัดเขาเว้าเรื่องกินข้าวกับเฮา
สวดหัวเมื่อบาดนี้โอ้ยไปเอาก่อนเนื่องว่ะ มันโง่ไปแล้วคนก็บ่เห็นหยังก็บ่เห็นบาด
ไม่เขาเจ้าก็สิเอาไปแหล้ว
อืม
บ่เขาเจ้าก็สิว่าเก็บไปไว้แล้วคิดว่าเจ้าเห็นแล้วเจ้าสิถาม
เจ้าสิถามคันเลาหั้นสิถามก็จ้ะแหล้วเนาะเฮาผัดบ่หาญสิถามแล้วบาดนี้เขาเจ้าคันแม่นว่ากินก็กินลงท้อง
อืม
สิไปถามได้ล่ะ ใส่ยาอีกพี่น้อง มื้อนี้มื้ออื่นก็กลับได้ว่าซั่น คันนั้นบ่แหละให้ผัวเพิ่นมาก่อน
บ่กลับก็พอดีแล้วได้นอนอยู่นี่คนเดียว
ผัวมาแล้วก็แม่บ่มาบ่ตอนสวย
มา
อือ ก็จะคันอัน นั่นก็ อย่างเมื่ออันหดบักพริกบักเขือน่ะ เมื่อวานนี่อ้าวจะหดผู้เดียวบักสาลี หิว เมื่อว่าสินอนงีบจักบาทบ่ได้งีบถามนี่พอลงหดสวนบ่ลงไปบัดหิวหดบักสาลีผู้เดียวกองจ้องกองจ้องเพื่อสิแล้วไปหิวหดซอยเพิ่นซักกับบักพริกสองไห้ มีดเพิ่นไปบีบไปแบกไม้วาน
นี่มันบ่ไปบ่บ่อะไร
ไปแบกอยู่บ่มื้อนี้
จะได้หนูไปทาง
โอ้ย
ลูก
เว้านำวัยรุ่นเขา
ลูกก็ไปรับจ้างบาดนี้ถิ่มสวนให้พ่อผู้เดียวบาดนี้เอ้า ทั้งหดทั้งเช้าหดทั้งแลง
บ่ใครดอกพ่อก็โปมแล้วโปมใส่อันนั้นละว่า
บ่แล้วมันยังปลงบ่ได้ มันยังน้อย
บ่โปมใส่ผ้ายางหั่นแต่ว่า
เออ
มันสิไคอยู่
ปมใส่ผ้ายางอ่ะ หิวหด
โอ้ก็บ่ได้ไคแล้วเพื่อสิแล้วว่ะ
น้อยเพื่อสิแล้วให้หนึ่ง
พวกมันน่ะเห็นโปมใส่อยู่
ปมใส่ตัวเทิง
อ๋อ
ตัวอันตัวมันใหญ่แล้ว ตัวซุ่มน้อยมันยังปมบ่ได้แล้วมันยังยันมัน บวมหักมันตาย
ติดแล้วบ่บักพริกนะ
ติดละกำลังแตกแหนง
อืม
เอฟ ซี เมนมาว่าอันอันก็อันอันก็ได้ก็สู้ๆเด้อ บอกเราสู้ๆเด้อเราก็ยังหนุ่มอยู่ แล้วก็เอาอีกเอาเอาอีกคนหนึ่งอีกคนน่ะ
อันแรกตั้งใจเขาของปาดแม่ว่า เฮ็ดมันเลยบ่ จังได๋จังคิดว่าบ่คิดว่ามันสิบ่แล้วแล้วจังว่าบ่ บ่เฮ็ดว่ะ ออกมายังมาจมอยู่เด้ บอกให้เฮ็ดมันบอกให้เฮ็ดมัน บ่ว่ะ พ่อก็ให้กึกๆเด้เมื่อวานนี่
อืม
ซ้ำ เอ้าย่างไปย่างมาแล้วมาดมส่งลูกสิว่าได้ซะ อันนี้ก็น้ำตาตกน้ำโอ้ยว่ะ
อืม เพิ่นซื้อส่งให้บ่
ส่งตัวเสร็จปากบ้านเนี่ยเด้มันมัดเด้
อืม
เรือตัวเดียวเอาไปนำ
อืม
เอาไว้แย่งแล้วมันก็
อืม แล้วส่งลูกเพิ่น เพิ่นบ่เอาไป มันเพิ่นแล้วก็เอาเศษปากลูกเพิ่นบ่เอาไปมันบ่ถือไป
เออมันก็ ลูกผู้แรกเคยเนาะมันก็
อืม โอ้ยมันคิดอยู่แล้วเบิ่ง แต่เอาออกมาผมไปนั่งกอดอยู่สู้ๆเด้อฮัมเด้อ คนเก่งสู้ๆเด้อ พอนั่งอยู่ข้างๆบักฮัม เว้าผัดทั้งน้ำหูน้ำตาไว้ทั้งบุญแม่ใหญ่ต้านี่ก็บ่ไหวแล้วว่ะ
อัดคลิปไว้ก็ยังทันไหายกันยังว่า
อืม
เมียบ่อยากเบิ่งซัก
บ่ไหวแล้วอันคันแนวนี้นะกูบ่ไหวแล้วกูผู้ใจอ่อนนี่เบิ่งบ่ได้ย่างออกมา เขาไปน้ำว่าบ่ไหวแล้วกูว่ะ อำก็บ่ไหวบ่ไหวทางนี้ก็บ่ไหวอำก็
เออ
เอาไปเห็นพอลูกเขาได้เขาว่ามันแบบ
ก็มันใหญ่มันชูมันตาพอมันสิแพง
อืม
บอกกับเพิ่นอยู่ว่าเอาไหมเอาเอา ผู้ที่เฮ็ดเรือนให้ซานแล้วเอาไหมว่ะ
อืม
มันก็สิคิดแม่หั้นแหละลูกคนแรกแพง ให้บ่เฒ่าหั้นแหล้วมันว่า ให้